คือผมถ้าวิทผมก็จะเน้นออฟวิทไปเลย ออฟเลือดไปเลย ตัวนี้เลือดใส่ครบทั้งเซตเนี่ยครับ ก็จะอยู่ที่จริงๆแล้วมันจะอยู่ที่เท่านี้ครับ ต้องใส่หมวกตัวนี้ด้วย เลขเจ็ดฮะ อยู่ที่สามหมื่นเจ็ดหกร้อยยังไม่รวมโล่ไข่มดนะครับ หรือเดี๋ยวผมจะลองโชว์ล่างครับ ก็ผมใช้คาถานี้ครับ เพื่อที่จะล่ากครับ ก็ใช้ได้นะ สองทีตายเลย ผมเปลี่ยนใช้หมวกงูเอาไว้แทง แล้วก็ตัวหอกมันมีวิชวลสไตล์ด้วยครับ <laughs> เนี่ยคือจริงๆเด็กขนาดนี้มันต้องไล่เวไล่ช้ากว่านี้ครับ อันนี้ แต่พอดีโชคดีครับ ได้การ์ด Clock Tower มา ก็เด็กห้าเก้าก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็เราก็ เราก็ใช้ Spiral Spear ได้ ซึ่ง อี พี ที่แล้วอะครับ ผมก็พลาดไป ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแรงกว่าหอกอย่างอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่าเนี่ยครับ เนี่ยฮะ ท่านี้นะครับ Casting Spiral เนี่ยครับ มันเกิดขึ้นจากนะครับ น้ำหนักและ level skill และพลังโจมตีครับ เฮ้ย กูกำลังทำคลิปอยู่ เย็ดแม่ เฮ้ย มึงเกรงใจคนดูกูหน่อยดี คลิปที่แล้วไอ้เหี้ย มึงรู้ไหม ออฟฟิศกูนะ ทำ production อย่างโหดเลยนะ ทำซูเปอร์โซยอ่ะไอ้เหี้ยคนดูสามร้อยคน กูลงคลิปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เล่นเกม คนดูเจ็ดร้อยคน กูว่ากูจะมาทางนี้ว่ะ อืม แต่กูต้องศึกษาข้อมูลเยอะกว่านี้เยอะเลย ไม่กูกูต้องศึกษาข้อมูลเยอะกว่านี้คราวที่แล้ว อ่า กู มันมันอยู่ที่สไตล์ กูไม่จริงจังได้ไง โอ้ยหมานี่ก็เห่า เฮ้ย จะเห่าทำไมวะ ไอ้เหี้ย อ่ะดูนะครับ แต่ตอนนี้คือข้อเสียของผมที่เล่นสายมิกนะครับ อันนี้คือสายมิกนะครับ คือของอ่ะมันก็ต้องครบ ผมจะมีของเนี่ยสองเซต ก็คือผมจะมีบวกเก้า พีอูสเซตหนึ่ง แล้วก็ดาบคู่ที่เป็นดาบ มีค่าคีนะครับ บวกสิบ มีหมวกงูนะครับ กับเซตบวกเก้าที่เป็น เนี่ยครับ จะมีเซตบวกเก้าสองเซตเลย คือต้องพกไปสองเซต เครื่องรางก็จะมีสองเซต เครื่องรางผมเน้น เอส พี ครับ เพราะว่าสายเนี้ย เอส พี อ่ะมันน้อย ซึ่ง ผมเห็นไหม ผม เอส พี พันสอง คือมันเยอะมากสำหรับคนที่อัพ อัพอินแค่ห้าสิบนะครับ คือผมเน้นเอาออฟมา มา มาอุด ใน ในความสามารถที่ ที่ด้อย ด้อยของผมนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อาจจะงง เฮ้ย แล้วทำไม ทำไม มันต้องมีสองเซต ก็เพราะว่าเนี่ยครับ สมมุติถ้าผมอยากพ่นแรงๆครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ ผมพ่นที เป็นหมื่นนะครับ อันนี้ไม่แพ้ท่านะ แต่ว่ายังพ่นเป็นหมื่นอยู่ ถ้าเป็นแพ้ท่าก็เพิ่มพ่นสองหมื่น คือผมได้เลือด เห็นไหม ผมได้เลือดสามหมื่นเจ็ด แล้วเดี๋ยวรอเจอบอสนะครับ เฮ้ย บอสกูขอโซโล่ได้ป่าวะ กูจะโซโล่โชว์คนดูอะ เออ กูขอโซโล่ เออ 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 ก็เนี่ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะให้ดูว่า เอ้ย ถ้าเกิดผมไปเจอตัวตัว ผมก็จะปล่อยอีกเซตหนึ่งครับ อันนี้ผมใช้ ใช้เซตพ่นอยู่ คือผม เน้นแบบ ผม stat มันไม่พอ เพราะเลเวลผมน้อย ร้อยสิบสาม ใช่ไหม ผมก็ อินน้อย แต่ตัว Knight Rune สายพ่นเนี่ย ความแรงเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับค่าอิน เขาขึ้นอยู่กับ Max เอส พี แป๊บนึงนะครับ เย็ดแม่ มึงคุยอะไรกันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิกูขออธิบายคนแป๊บหนึ่งแล้วมึงจะคุย แป๊บเดียวกูขอแป๊บเดียว ห้านาที อ่ะ เอ้ยแป๊บหนึ่งดีวะกูขอแป๊บหนึ่งได้ไหม อ่ะ อย่าไปสนใจครับเดี๋ยวผมจะ ผมจะอธิบายต่อ ก็คือ คือ ละ พุรูนไอ้ไนท์รูนสายพ่นนะครับคือความรุนแรงมันขึ้นอยู่กับ Max เอส พี กับ Max เอช พี ซึ่งผมก็เลยต้อง ไอ้เหี้ย กูปิดเสียงพวกมึงนะ โอเคค่อยสงบหน่อย ซึ่ง Max เอส พี ผมก็วิทผมก็อัพได้แค่เก้าสิบอินผมอัพได้แค่ห้าสิบแล้วผมจะทำยังไงผมก็เลยใช้ อ่าของบวก เอส พี เข้ามานะครับ ส่วน มันก็ทำให้ผมอะตอนที่ผมอัพอินอยู่ที่ตอนแรกผมมีอินอยู่ที่เจ็ดสิบ เด็กอยู่ที่เก้าสิบวิทอยู่ที่เก้าสิบตอนนี้ผมพ่นแรงเท่าตอนที่อินเจ็ดสิบเพราะว่าผม มีค่า เอช พี เยอะกว่าด้วยนะครับแล้วแต่ค่า เอช พี เนี่ยผมอาจจะ ยังไม่เท่าตอนนั้นเพราะตอนนั้นผมจำได้ว่าผม แตะ สี่หมื่น แล้วแตะ สี่หมื่น แล้ว อาจจะด้วยเหตุผลว่าผม มาใช้ตัวนี้ฮะมาใช้เครื่องรางตัวนี้ทำให้ค่า Max เอส พี หายไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ๋อตอนนั้นใช้โล่ไข่ด้วยโล่ไข่มด มันเพิ่มมาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้ดูครับโล่ที่ผมมีคือพอไนท์สายเนี้ยมันก็เลยต้องมีของเยอะอ่าถ้าโล่โล่ไข่มดผมเอามาใส่ นะครับ โอเคก็ยังไม่ถึง ก็ก็ได้ประมาณหนึ่ง นะครับทีนี้มาแมปนี้แล้วผมก็จะโชว์ ที่ผมทำไมถึงเล่นสายมิก ก็ปั๊มหน่อยนะครับขออนุญาตปั๊มยา ปึ๊บผมก็จะเปลี่ยนนะครับผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาใช้ ของ อีกสายหนึ่งแล้วกดรูนด้วย นะครับ นี่ครับ ความโหดของมัน คือผมหลบได้ด้วยอึดด้วย ตีเร็วด้วยเพราะว่ามีรูนแต่ว่าผมไม่ได้ตีแรงเวอร์เหมือนกับรูนไนท์สายคีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่า มัน มันใช้ได้ไหมก็ทำให้เก็บเวลคนเดียวได้เพราะว่าเวลาผมไปลากผมผมลากได้นะคือผมลากได้แต่ว่า ความที่ว่าพอไม่ได้ไปกับเพื่อนเนี่ย มันก็ไม่มีตีให้ลาก หาตียากมาก ผมจะเก็บเวลคนเดียว ถ้าเล่นสายพ่นมันก็เปลืองมานา ใช่ไหม ผมก็เลย คิดว่าในช่วงเนี้ย ผม อัดเงินเข้าไป ทำของ เพื่อนผมมัน กวนส้นตีนอย่างเงี้ยครับ ซึ่งไม่เป็นไร ผมพ่นแม่งได้ไหม ได้เดโถเอ้ย กลัวที่ไหนอะนะครับ เนี่ยครับ ก็คือมันก็จะ เอ เอส พี ดี ร้อยแปดเก้า นะครับ คือได้พอๆกันกับ กับเล่นสายเอจิล้วนนะครับ เล่นสายลัก ผมไปเน้นดาบที่มันได้ค่า Perfect Dodge ได้ เอ จี แล้วก็ได้ค่า Critical เพิ่มมา ยี่สิบสี่ ก็ยิ่งคือพอๆมูลาเลยเห็นไหม Critical ผม แปดสิบ เกราะผมก็ใส่ค่าลัก รองเท้าผมก็ใส่ค่า เอ จี เยอะๆ ผมก็จะกลายเป็น กลายเป็นไนท์ โดยสมบูรณ์ที่ อ่า ไปได้ทั้งสองที่ ทั้ง ทั้งจะไปเก็บเวลกับเพื่อน นะครับ ล่าบอส ลงร้อยชั้น แล้วก็ ยืนฟันกับมอนที่แบบเลือดเยอะๆ ก็ไปได้ แต่ ถามว่าสุดไหม ก็ยังไม่สุดสักทางนะครับ เพราะว่าเนี่ยฮะ ผมก็พอเวลน้อยจ็อบน้อย ผมก็อัพ ได้แค่พ่นไฟ แล้วก็ผมได้แค่ Enchant Blade ผมอัพ rune Mystery เพราะว่าผมต้องการ ที่จะ ทำ rune เยอะๆนะครับ ประหยัดประหยัด ยังไม่ไป Ignite Blade ครับ นี่ เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ มะละกอเรามีไหม โอ้ ไม่มี ไม่เป็นไร รับ อี เอ็กซ์ พี ไปเลย หนึ่งล้าน ได้มาแล้ว เรา เราก็ ก็ตามนี้นะครับ ก็คือผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับ ว่าเล่นสายนี้มันดี แต่ด้วยส่วนตัวคือผมเล่นสายนี้แล้ว มันค่อนข้างจะถูกใจตรงที่ อ่า เราเจอมอนหมู่ใช่ไหม คือผมมารีไปรีมาหลายรอบมาก ผมรีไปเจอ เจอมอน มอนที่เป็นมอน อ่า ตัวตัว ผมสบายใจมาก ผมชิลมาก ชิลโคตรๆที่จะ อ่า ที่จะ ฆ่ามันตัวตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าพอ ผมเจอมอนที่เป็นมอนแบบหมู่ นายสายจิไม่ตอบโจทย์แล้ว พอเจอหมู่แล้วผมแบบ เฮ้ย ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องวิ่งหนีอย่างเดียว เพราะว่าพอเจอ เจอ ลุมเยอะๆ แล้วแบบมันลดอ่ะ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มัน อ่าฟรีมันลดนะครับ แล้วเราไม่มีท่าที่โจมตีหมู่ เพราะว่าพอ job เราน้อยเนี่ย Ignite Blade มันก็ไม่ไม่แรง คือมันทีละสี่ห้าพัน ซึ่งแบบ เทียบกับเราพ่นทีละหมื่นกว่ามันมันต่างกันเยอะ นะครับ ผมก็เลยแบบมาเน้นแบบ มาเน้นพ่นพอมาเน้นพ่นเสร็จ เวลาไม่มีเพื่อนเนี่ยโห จะไปลากกับใครก็ ลำบาก ผมก็เลยกลับมา สาย AGI รักแบบเต็มตัวเต็มสูบ ก็สองสามรอบอะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมขอแบบตัวเดียวแล้วทำอะไรได้หมดเลยได้ไหม ซึ่งยังไม่มีใครทำผมไปดูในช่อง YouTube ไปดู มันมีคนทำแหละ มันสายพิเรนอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ ผมว่ามันมันเหมาะกับผมอะคือหลบได้ เลือดเยอะ อยากทำอะไรก็ทำ คือ เซ็ตครบ ไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ อิสระครับ ตอนนี้ก็ ก็เป็นสิ่งที่ผม ผมโอเคแล้ว ก็เลยเอามาแชร์กัน เพราะว่า มีมีคนตั้งคำถามมาเยอะว่าแบบเออ อยากเล่นในสายรูนพ่นยังไง คือผม ผมเป็นคนจากยุคเก่าอ่ะ คือยุคแร็กนาร็อกแบบ เก่าๆเลย ซึ่ง พูดตรงๆว่าผมตาม patch พวกนี้ไม่ทันเลยคลาสสามเล่นครั้งแรกในชีวิต ความรู้ ไม่ไม่มีอ่ะ เอาจริงๆ สมัยก่อนยังไม่มี high class เลย ซึ่ง มาทำคลิปก็คือผม ก็คือทำทำคลิปเพราะผมทำช่อง YouTube ที่ไม่มีคนดูอยู่แล้ว แต่ว่า ก็อยากลองมาทำเล่นๆนะครับ เพราะว่าผมชอบเกมนี้มาก มันเหมือนตอนเด็กๆมันแบบ อ่า อยากเล่นแต่ว่าแบบไม่มีตังค์เล่นอ่ะ พอโตมาทำงานแล้วก็แบบเฮ้ย เรามีศักยภาพพอที่จะเล่นเกมนี้กับน้องๆว่ะ ก็เลยแบบเล่นแล้วก็ติดมาก ยิ่งช่วงโควิดไม่ได้ออกไปไหนก็ยิ่งติดก็ศึกษานู่นศึกษานี่ไป งูงูปลาปลาคลิปที่แล้วโดนด่าบอกโห มีเงินอย่างเดียวต้องโง่ด้วยผมขอโทษนะครับ คือเงินไม่มีเท่าไหร่ครับ แต่เรื่องโง่อาจจะโง่จริงๆ <laughs> คือ แต่ว่าผมก็เนี่ยครับ ผมก็ผมก็พยายามศึกษา ก็พยายามศึกษาว่า เอ้ย ไอตัวสายพ่นมันควรจะใส่การ์ดไลน์นู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่ง ตอนแรกก็ใช้เออร์เด ออฟสี่สี่ออฟห้าสี่ คือ ออฟยากมาก แล้วใส่ Archer Skeleton สองใบบวกเก้า พ่นแรงกว่าตัวนี้พันเดียว ซึ่งผมก็เลยมองว่า เออ มันหายไปแค่พันเดียว เพราะหายแค่ Archer Skeleton คือถ้าหาย Expert Archer อะไม่ work เพราะ Expert Archer เนี่ยมันเป็นเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีระยะไกล แต่ว่าตัวตัว Archer Skeleton เนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตีระยะไกล อันนี้คือ ถ้า ผิด ก็รบกวน พูดดีๆกับผมก็ได้นะ แต่ผมผมลองไป test แล้วอะคือเพิ่มพลังโจมตีอะสมมุติพลังโจมตีเราหมื่นหนึ่งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีหมื่นหนึ่งมันเท่ากับหนึ่งพันใช่ไหมครับ แต่ว่า แปดเปอร์เซ็นต์ของค่าความเสียหายจากการโจมตีครับจากการโจมตีก็คือเราพ่นปกติ base หมื่นหนึ่ง แต่ไปพ่นโดน monster ที่เป็นธาตุดิน มันพ่นแหละมันจะเหมือนคูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไปใช่ไหมเป็นอ่าสมมุติเป็น สองหมื่นนะ หรือ สามหมื่น มันไปคิด แปดเปอร์เซ็นต์จาก สามหมื่น ซึ่งมันได้ สองพันสี่ร้อย ซึ่งมันเยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งหมื่น ไงคือมันไปเพิ่ม อันนี้เพิ่มก่อน อันนี้เพิ่มหลัง เท่าที่ผม test นะ เพราะว่าทำไม เพราะว่าทำผมเอา test กับ Mage เอ เอส สี่ใบ เอ เอส สี่ใบ สมมุติ base ผมพ่นหมื่นหนึ่งมันขึ้นมาเป็นหมื่นสี่ แต่ผมพ่น Elder Elder ครับ เอ เอส สองใบ แล้วก็ off สี่ สี่ มันพ่นประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ด ซึ่งมันเอ้ยประมาณอาจจะเยอะกว่าประมาณพันสองพันนะประมาณหมื่นหมื่นหกอะไรเงี้ย แต่มันเยอะกว่าไง คือทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ยพอพอไปพ่นไข่มันต่างกัน มันไม่ต่างกันเลย แต่พอไปพ่นมอนมันต่าง แปลว่าถ้าเกิดมอนที่แพ้ธาตุอะ Expert Archer มันได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่า อันนี้คือถ้าพระผิดพลาดอะไร ก็คอมเมนต์เบาๆก็ได้ครับ แต่ผมคิดว่าประมาณนี้แหละ แล้วก็ถามว่าทุกคนถามว่าทำไมผมไม่ใช้ Temp Dex มัฟหนอน คือผมพูดตรงๆว่าผมรอวันนั้นอยู่ครับ คือผมมีของแล้วเตรียมของแล้ว มัฟหนอนบวกสิบเอ็ด Temp Dex บวกเก้าขายไปแล้วนะ แต่ว่าเคยเตรียมไว้แล้ว แล้วลองมาใส่แล้วรอบนึง มันต้องเร็วว่าร้อยยี่สิบอะครับ ที่เรามี stat พอที่จะทำพ่นเร็วๆอะคือ Dex ร้อยยี่สิบแล้ว Invis แล้วคือเป็นช่วงเวลาที่เราจะใช้พ่นใช้ใช้ skill พ่นรัวๆครับ ซึ่งตอนเนี้ยเรามีหน้าที่ล่างอย่างเดียว ผมว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ผม เพราะผมไปใช้ Temp Dex ใช้มัฟหนอนน่ะ คือผมไม่อึดเท่านี้ คือทำไมทำไมทำไมเซตเนี้ยมันถึงอึด โดยที่มีคนบอกว่า เฮ้ยใส่เรดิกมันกันธาตุยี่สิบมันไม่ดีกว่าหรอ แต่อันเนี้ยมันกันธาตุสิบห้านะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ Nature Property ห้า แล้วก็ Nature Property สิบ คือมันเท่ากับใส่เรดิกอยู่นะ แล้วก็เท่ากับใส่ปิโกะอยู่ แล้วเท่ากับใส่มัฟหนอนอยู่ด้วยเพราะเพิ่มอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วมีท่ากาดกาดด้วยนะครับ คือมันค่อนข้างจะ work มาก คือเซตเนี้ยผมดัน S เอช พี ได้เยอะมาก เอส พี ผมก็ได้เยอะมากจากการ off ก็จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆถ้าเอาให้เต็มสูบก็คือผมจะต้องมีนี่ด้วยหูนี่แต่ว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนอันเนี้ย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมว่าเปลี่ยนแค่นี้มันก็โคตรเยอะแล้วนะครับ อันนี้ผมมีแนะนำตัวการนี้ มีโอกาส โจมตีกายภาพจะมีโอกาสสูงที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามหรือผู้ใช้ติดสถานะ confuse ครับ ผมแนะนำเลย มันเจ๋งมากๆครับ แต่คือข้อเสียของผมที่ผมไม่ใช้ตอนนี้ เพราะว่า ผมพอผมพอผมใช้ดาบสองมือโดยใช้เกราะตัวนี้แล้วมันทำให้เซตผมหายอะ มันก็เลยทำให้ผม มองว่าการที่ทำให้ศัตรูติด confuse อะ หรือคือเราอะไม่ติด confuse อยู่แล้วเพราะเราสาย mix เราวิทเยอะ confuse มันค่าค่า confuse มันจะจะติดยากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่า มันทำให้ผมโจมตีช้าลงหลบหลีกช้าลง มามันก็เลยไม่ไม่ไม่คุ้ม เพราะว่าไอ้ตัวเซตเนี้ยมันทำให้ใช้อ่า skill เอาไม่ใช่เซตนี้สิเซต เซตของดาบสองมือ นะครับ มันมันมีโอกาสที่จะทำให้ อ่า skill อะครับ มีอะไรนะ เดี๋ยวนะ มันมี เหมือนมันจะไล่ skill Storm Storm Stormbreaker อะแต่ว่าผม หาไม่เจอ แต่มันเพิ่มค่าความเสียหายให้กับ monster ทุกชนิดด้วย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ผมหาไม่เจอ แต่ว่าเหมือนเหมือนถ้าใส่ครบอะมันจะได้ skill นั้นมา เพราะว่าผมฟัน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 แล้วมันก็ตุ้ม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  ซึ่ง ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าผม <laughs> ผิดพลาดยังไง ก็ต้องขอโทษด้วย ตอนเนี้ย อยากจะไปฟันไข่โชว์นะ แต่ว่า <laughs> เข้าพอร์ตไม่ได้ เวลานี้เข้าพอร์ตไม่ได้ คือ เดี๋ยวผมลองเข้า map เก็บเวลทั่วไปดีกว่า นะครับ ผมมา map นี้ครับ Rune Knight ถ้า ถ้าเอาจริงๆเวลไม่สูงมาก ผมไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ได้เข้าไปดู ใน อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเซตนี้ก่อน ผมยังไม่เข้าไปดูในตัวตัวเว็บ Database มันนะ ว่า map เนี้ยมันทำให้ ผมมี อ่าเพิ่มเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็โอ้ยโอ้ยกดคูณพลาดไปแล้ว โอเคไม่เป็นไร อ่า reset ให้มันเท่ากันนะ <laughs> เปลืองเปลือง อ่ะ กดทุกอย่างกด เอ บี นะครับ แล้วก็ลองดู คือ เนี่ยครับ อันนี้คือ เมื่อกี้จริงๆก็เห็นอยู่แล้วในในตอนที่ไปทำ quest รายวันนะครับ แต่นี้ผมจะให้ดูตอนแบบเก็บเวลปกติ คือแบบ เฮ้ย Knight rune สายพ่นเนี่ยมันมีท่าเนี่ย Storm Blast เนี่ย Knight rune สายพ่น นี่ยังไม่กด rune นะครับ แต่สามารถเก็บโซโล่ได้ สมมุติผมกด rune เนี่ยครับ ก็จะตีเป็นหมื่นเลยตอนนี้ ตีแรงขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลย ครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ ไหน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  โอเค เนี่ยครับ คิทีอ่ะเนี่ยครับทำไมถึงแนะนำให้มาตรงนี้นี่มันมี Elder Elder เราต้องใช้ในการไปทำ ไปทำ rune ให้กับ rune อ่า Rune Knight นะครับเนี่ยครับแล้วก็ของที่เราต้องใช้เนี่ย ก็พยายามไปเก็บเวลแล้วก็อย่าขายทิ้งนะครับคืออยากให้ทุกคนลองดูก่อนว่าเฮ้ยของที่เราเราเก็บมาเนี่ยอันไหนที่เราต้องใช้บ้างเพราะถึงเวลาเนี่ยโห ผมหาร้านขายไม่เจออันนี้ผมไม่รู้ผมโง่ว่า น่าจะโง่แหละแต่ผมหาร้านที่เขาแบบไปเก็บของ Rune Knight มาซึ่งปกติมันควรจะมีใช่ไหมจริงๆน่าจะขายในอีเดนนะถ้าถ้าเดาไม่ผิด แต่ผมมาหาไม่เจอ ผมก็เลยไม่รู้จะ craft rune ยังไงผมก็ต้องไปนั่งล่าเองแต่ว่าไอ้ตัว Elder เนี่ยมันแพงครับ มันตัวหนึ่งประมาณสามพัน ก็ก็แพงอยู่นะเออ เนี่ยครับอันนี้คือผม ผมก็ฟันใช่ไหม ฟันไปเรื่อยแต่พอเจอตัวมาเยอะๆเอ้ยชอบเลยแหลมเลยผมก็เปลี่ยนไปใช้เซตนี่อีกเซตหนึ่งอ่า เสร็จแล้วผมก็พ่น ดูนะครับ โอ้หมื่นหก ใช้ได้ไหม อ่ะผมขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง มาพ่น คูบ สองหมื่นสองเมื่อกี้คือเลือดครึ่งหนึ่งไง คือ ความเกรียนของสายพ่นมันตรงเนี้ยแหละคือ พอเลือดคือเราต้องโดนโจมตีใช่ปะพอเลือดเราน้อยอ่ะ เราก็จะพ่นเบาเนี่ยสองหมื่นสองอันนี้พ่นแล้วพอเมื่อกี้ผมเจอตัวที่มันมีแสงที่เท้าอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่หมวกนะเมื่อกี้ลืมใส่หมวก ผมก็ ผมก็ใช้นี่เลย ปานซา นะครับเราหลบได้อึดด้วยเราไม่กลัวใครอยู่แล้ว นะครับ นะครับ เผื่อใครชอบแนวนี้นะครับ เล่นตามได้แล้วก็มาแชร์กันหน่อยว่าเอ้ยของใส่อะไรดี ของไปใส่อะไรเพิ่มดีนะครับ แต่ว่าผมมีคำถามนะครับ ให้กับคนที่เข้ามาดูนะครับ คือปกตินะ คนที่ทำ YouTube นะเขาก็จะต้องแบบ มีอะไรก็มาแนะนำคนใช่ไหมเพราะว่าคนน่ะอยากจะได้อยากจะได้แบบคำแนะนำหรือว่าแนวทางในการเล่นใช่ไหมครับ แต่ผมเนี่ย มีอย่างหนึ่งที่ ไม่รู้จริงๆไม่ทราบจริงๆเราก็แบบอยากจะถามผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาดู เนี่ยคลิปนะครับว่าเออ ดาบผมอะ ควรใส่การ์ดอะไรดี นะครับคือผมไม่ต้องการดาบที่แบบใส่การ์ด แมงวันแดงดูดเลือดหรือว่าใส่การ์ดไซวินเดอร์เบิลคือผมมองว่าแบบ มันมันทำให้เสียราคาดาบอะมันมีดาบมันมีการ์ดบอสหรือการ์ดอะไรที่แบบว่าแพงๆก็ได้นะ มันเหมาะสมไหมหรือว่าในอนาคตดาบเนี้ยคือผมก็ผมก็ไม่รู้นะว่าดาบเนี้ยมันจะ ดีไปถึงเมื่อไหร่แต่ว่า เอาเป็นว่าใส่แล้วราคาไม่ตกอะ่ะคือถ้าเกิดใครใครพอจะรู้ว่ารบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยก็ได้นะครับ แล้วคราวหน้าผมก็จะมา test นั่นแหละว่าพอผมได้การ์ดใบนั้นมาแล้วเนี่ย นะครับผมผมจะดีจริงหรือเปล่า กับที่ ที่ที่ผมเลือกมานะครับนี่ครับ ซึ่งขอแบบไม่เวอร์นะการ์ดบอสกังขาอะไรเงี้ยคือแบบ ไม่ไม่ใช่ดิการ์ดอะไรก็ได้อะที่มันเป็นการ์ดบอสตกใบละแสนอะไรเงี้ยคือผมก็คงไม่มีปัญญาไปซื้อครับ แต่ถ้าเกิดมีคนดูเยอะๆผมจะไปซื้อ ผมผมบอกเลยผมถ้าคนดูคนถูกใจคน sub ผมขึ้นนะ ผมจะลงทุนเลย การ์ดบอสก็การ์ดบอสอะ เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวช้อนมาให้หรือว่าใครแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับยังไงวันนี้ผมขอ จบคลิปไปก่อนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยครับ ครับ